เราไปดูเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นอุตสาหกรรมกันบ้างนะครับก่อนหน้านี้สี่เดือนก็ถือว่าปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เดือนที่ห้าก็ไม่พ้นการประมาณการไปคือร่วงลงไปเป็นเดือนที่ห้าติดต่อกันไปแล้วนะครับ ดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมครับในเดือนพฤษภาคมของปีนี้อยู่ที่ระดับ แปดสิบแปดจุดห้า นะครับก็ปรับตัวลดลงจากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ เก้าสิบจุดสาม นะครับในเดือนเมษายนทีนี้พิจารณาองค์ประกอบที่ทำให้ร่วงลงมาเป็นเดือนที่ห้าติดต่อกันแล้วพบแบบนี้ครับปรับตัวลงทุกองค์ประกอบเลยยอดขายโดยรวมลดลงยอดคำสั่งซื้อโดยรวมลดลงปริมาณการผลิตลดลงนะครับต้นทุนการประกอบการผลประกอบการถือเป็นดัชนีที่ต่ำที่สุดเลยในรอบห้าเดือนหรือว่าในรอบปีปัจจัยหลักๆมาจากอะไรบ้างครับก็มาจากตัวอุปสงค์นะครับก็คือกำลังซื้อในประเทศที่ยังคงเปราะบางเศรษฐกิจที่อยู่เบื้องหน้ายังคงไม่แน่นอนปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ยังคงอยู่ในระดับสูงสัดส่วนหนี้เสียก็คือ เอ็น พี แอล นะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นก็เลยทำให้การบริโภคนี้เนี่ยชะลอตัวลงเพราะว่ามีจำนวนนะครับโดยปกติแล้วเวลาที่เราพูดถึงอุตสาหกรรมบ้านเราจะพูดถึงประมาณห้าสิบกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับภายใต้สภาอุตประมาณยี่สิบสามอุตสาหกรรมตอนนี้กำลังอ่อนแอด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่าตกลงแล้วสถานการณ์นี้เกิดอะไรกันขึ้นนะครับกับรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็คือคุณนาวาจันทนสุรคนนั่นเองนะครับจะได้ดูว่าไส้ในตอนนี้ในภาคอุตสาหกรรมเขาพูดคุยอะไรกันบ้างครับเฟิร์นครับ
อืมตอนนี้เราเริ่มคุยกันแล้วว่าเราอยากจะเห็นข่าวดีๆบ้างนะคะเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยแต่ว่าคงต้องใช้เวลาสักหน่อยนะคะเพราะว่าหลายมิติก็สะท้อนแผลของเศรษฐกิจไทยที่ค่อนข้างบาดลึกแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานพอสมควรนะคะที่จะพลิกฟื้นกลับมาได้แต่คำถามก็คือตัวเลขนี้บอกอะไรเราบ้างนะคะความเสี่ยงที่จะลุกลามมีหรือไม่ทางแก้มีไหมต้องการอะไรจากภาครัฐนะคะเดี๋ยวไปคุยกันกับทางด้านของคุณนาวาจันทนสุรคนนะคะรองประธานสอทในช่วงของ
อืมอืม อืม
Economic Focus ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนาวาคะ
คุณนาวาสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดรวิทย์ สวัสดีครับ คุณเฟิร์นครับ
ค่ะ
ครับคุณนาวาครับเมื่อสักครู่เรารายงานข่าวไปบอกว่าเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นอุตสาหกรรมเนี่ยปรับตัวเริ่มต่อเนื่องเดือนนี้เป็นเดือนที่ห้าแล้วสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นอะไรบ้างครับ
จริงๆ ถ้าเกิดเอาจริงๆ เนี่ยไม่ได้ต่ำสุดในรอบ ห้า เดือนของปีนี้เท่านั้นนะ จริงๆ ถ้าเกิดย้อนหลังไปปีที่แล้วเนี่ยถือว่าต่ำสุดในรอบ เจ็ด เดือนเลยฮะตัวเลข
โอ้
อืม
ดัชนีที่ออกมา ซึ่งเมื่อวานผมร่วมกับท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสายเศรษฐกิจวิชาการหม่อมหลวงปีกทองทองใหญ่
อืม
แถลงข่าวตามที่ท่านประธานสภาเกรียงไกรเทียนนุกูลมอบหมายเนี่ยก็คือดัชนีของเดือนพฤษภาคมเนี่ยลดลงต่ำเหลือ แปดสิบแปดจุดห้า ซึ่งอันเนี้ยตัวเลขจะใกล้เคียงกับที่ต่ำสุดเมื่อปีที่แล้วเดือนตุลาคม แปดสิบแปดจุดสี่ คราวนี้จากการสำรวจเนี่ย
อืม
สมาชิกแล้วก็ ซี อี โอ ของสภาอุตสาหกรรมเนี่ยมองความเชื่อมั่นต่ำสุดในทุกๆด้านนะครับก็คือทั้งในแง่ยอดขาย
อืม
ยอดคำสั่งซื้อจากลูกค้าปริมาณการผลิตแล้วก็ต้นทุนประกอบการแล้วก็ผลประกอบการก็คือของเดือนพฤษภาคมเนี่ยอุตสาหกรรมส่วนใหญ่มองว่าค่อนข้างเหนื่อยและยากทุกด้านครับ
อืม อืมค่ะทีนี้งั้นถามก่อนเลยว่าเกิดจากอะไรคะเป็นผลชั่วคราวเป็นผลที่ลากยาวมาหรืออะไรเป็นต้นเหตุสำคัญของการที่ดัชนีความเชื่อมั่นต่ำสุดในรอบเจ็ดเดือนขนาดนี้คะ
อืมอืมอืม อืม
ครับก็จากการสำรวจเนี่ยสมาชิกส่วนใหญ่เราจะมีความกังวลในเรื่องกำลังซื้อที่เปราะบางของประเทศไทยเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจของเราก็ยังไม่ดีแล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยทั้งเศรษฐกิจเองและการเมืองที่ทำให้ขาดความมั่นใจแล้วก็ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่สูงแล้วก็อีกส่วนนึงก็คือช่วงนี้สถาบันการเงินก็ค่อนข้างเข้มงวดในการจำกัดหรือลดวงเงินสำหรับผู้ประกอบการบางรายที่รับผลกระทบแล้วก็ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือว่าช่วงนี้มันเกิดสงครามการค้าเพราะนั้นสินค้าจากประเทศใหญ่ๆเช่นจากจีนเนี่ยจะถูกกีดกันจากทั้งอเมริกาทั้งยุโรปเพราะนั้นสินค้าพวกนี้ก็เลยมาแถวอาเซียนแล้วก็ประเทศไทยค่อนข้างเยอะก็เลยมาแย่งสัดส่วนการขาย
อืม
อืม
ของประเทศไทยไปพอสมควรครับ
ครับคุณอาวาครับทีนี้ผมขอย้อนนิดหนึ่งว่าในต้นปีเนี่ยจะพบว่าโรงงานเนี่ยปิดกิจการไปแล้วนะห้าร้อยหกสิบเจ็ดแห่งคนงานตกงานไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าคนทีนี้เราเหลือครึ่งปีปีนี้มอง projection เบื้องหน้าที่เหลือครึ่งปีนี้ยังไงบ้างครับ
ครับซึ่งซึ่งถ้าเกิดตัวเลขที่ท่านดรวิทย์พูดมาเมื่อสักครู่เนี่ย
อืม
ตัวเลขถ้าเกิดห้าเดือนแรกถือว่าค่อนข้างแย่นะคือ
อืมอืม
เฉลี่ยมีการปิดกิจการโรงงานไปเฉลี่ยเดือนละหนึ่งร้อยสิบสามโรงงานถ้าเกิดเทียบกับปีที่แล้วซึ่งถือว่าค่อนข้างแย่แล้วก็ยังเฉลี่ยเดือนละหนึ่งร้อยสิบเอ็ดโรงงานแล้วก็เทียบกับ สองถึงสาม ปีก่อนเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสองเท่าตัวอันนี้ก็สะท้อนครับในเชิงสัดส่วนเนี่ยก็สะท้อนว่าโรงงานพวกนี้ที่ปิดตัวเนี่ยแล้วยังจะมีอีกนะอย่างที่เราเห็นจะมีข่าวว่าแม้ทั้งโรงงานรถยนต์สองแห่งก็ประกาศจะปิดตัวปีนี้แล้วก็ปลายปีหน้าแล้วก็ยังจะมีอีกก็คือโรงงานพวกนี้ที่ปิดตัวก็คือสู้ไม่ไหวครับ
อ่าโอเค อืมอืม
มีการใช้กำลังการผลิตต่ำมาก
อืม
ออเดอร์น้อยมากหลายโรงงานในประเทศไทยเนี่ยมีการใช้กำลังการผลิตต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในเชิงความคุ้มทุนในการผลิตหรือการต่อสู้เนี่ยสู้ไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ดรวิทย์ถามว่าแล้วเรามองว่าเออแล้วทั้งปีจะเป็นยังไง
อืมอืม
สภาอุตสาหกรรมมองว่าทั้งปีไม่ควรจะแย่กว่านี้เพราะว่าครึ่งคือห้าเดือนแรกเนี่ยต้องยอมรับส่วนหนึ่งมาจากงบประมาณภาครัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกมาช้าเพราะฉะนั้นภาครัฐก็คือกำลังซื้อสำคัญตอนนี้ ทางภาครัฐบาลก็พยายามเร่งการใช้งบประมาณซึ่งจะทำให้ดีมานด์หรือกำลังซื้อในประเทศดีขึ้นซึ่งเราเชื่อว่าสถานการณ์ครึ่งปีหลังน่าจะคลี่คลายขึ้นครับ
อืมค่ะทีนี้เราเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นยังไงบ้างคะเพราะว่าอย่างที่บอกก็จะมีสองมิตินะคะก็คือมิติแรกคือน่าจะดีขึ้นกับอีกด้านหนึ่งที่เมื่อสักครู่ที่คุณนาวาบอกไว้ก็คือดูเหมือนว่าจะมีโรงงานก็ปิดเพิ่มด้วยเหมือนกันนะคะปัจจัยบวกกับปัจจัยลบมันสามารถชดเชยกันได้ไหมหรือว่ามีอะไรที่เราต้องตามกันต่อบ้างหรือแม้แต่การเตรียมรับมือของทางทั้งสภาอุตสาหกรรมสภาหอแล้วก็สมาคมธนาคารไทยหรือว่าหน่วยงานเอกชนที่เป็นกกรเนี่ยค่ะมีอะไรที่เราคุยกันบ้างคะ
อืม
ครับผมก็จริงๆต้องยอมรับว่าการทำอุตสาหกรรมหรือธุรกิจเนี่ยมันก็คือธุรกิจคือการแข่งขันถ้าเกิดใครสู้ไม่ได้อยู่ไม่ได้การปิดตัวของโรงงานเนี่ยที่ผ่านมาก็มีไม่ใช่บอกไม่มีเลยนะแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการปิดตัวโรงงานเฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ประมาณห้าสิบกว่าโรงงาน
อืมอืมอืม
ตอนนี้มันมีการปิดตัวมากขึ้นเป็นสองเท่าในขณะกลับกันเนี่ยก็มีมุมมองว่าช่วงนี้ก็มีการส่งเสริมการลงทุนมีการเปิดโรงงานใหม่เรื่อยๆซึ่งก็ยังจริงฮะทุกเดือนนี้ก็ยังมีโรงงานใหม่ที่เปิดเพิ่มขึ้นแล้วก็มีจำนวนมากกว่าโรงงานที่ปิดไป แต่ปัจจุบันเนี้ย การเปิดตัวของโรงงานใหม่เนี่ยผมยกตัวอย่างเทียบง่ายๆอดีตเนี่ยโรงงานปิดตัวสองโรงงานจะมีโรงงานใหม่เปิดขึ้นประมาณ เจ็ดถึงแปด โรงงานก็คือดีขึ้นประมาณเกือบสี่เท่านะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยโรงงานปิดตัวไปสองโรงงานจะมีโรงงานใหม่เปิดขึ้นประมาณแค่สามโรงงาน
โอเค
เพราะฉะนั้นแกมันแคบลงเพราะฉะนั้นในเชิงเนี่ยส่วนโรงงานปิดยังไงก็ยังต้องมีแต่เราก็อยากช่วยให้รัฐบาลดูแลโดยเฉพาะโรงงานจำพวก เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อี ก็คือการสำรวจดัชนีความของอุตสาหกรรมล่าสุดที่ผ่านเนี่ยที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดห้า เนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเทียบเป็นราย segment นะ ของ เอส เอ็ม อี เนี่ยผู้ประกอบการอุตสาหกรรมรายเล็กจะมีความเชื่อมั่นเพียง สิบเอ็ดจุดหก เพราะนั้นผมมองว่าสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็ เสนอไปยังภาครัฐผ่านผ่านทั้งกกรคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันเนี่ยเรามองว่าอยากให้ทุ่มเทโฟกัสช่วย เอส เอ็ม อี ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาจะสู้ได้ยากหรือจะจมน้ำก่อนเป็นลำดับต้นครับถ้าเกิดซึ่งผมมองว่าภาครัฐตอนนี้เริ่มทำแล้วไม่ว่าจะเป็นการให้ธนาคารออมสินออกมาให้สินเชื่อกับอุตสาหกรรม เอส เอ็ม อี หรือบสย.ที่ขยายการให้การันตีเนี่ยเป็นรอบที่สิบเอ็ดออกมาเนี่ยผมก็ถือว่าภาครัฐเริ่มรับฟังเพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าครึ่งปีหลังก็คงตัวเลขน่าจะดีขึ้นแต่เราก็อยากให้กลับไปสู่ภาวะปกติคือไม่ควรจะปิดตัวถึงเดือนละหนึ่งร้อยสิบสามโรงงานอย่างเช่นปีนี้ครับ
คุณนาวาครับทีนี้เนี่ยภาคอุตสาหกรรมเป็น sector ใหญ่ของประเทศนะครับถ้าเกิดว่าเราชะลอตัวนะครับเรายังฟื้นตัวได้ไม่ค่อยดีเนี่ยจะส่งผลกระทบถึง sector อื่นๆเช่น sector การเงินหรือว่าภาคส่วนอื่นอย่างไรหรือไม่ครับ
อันเนี้ยผมผมมองว่าจริงๆ sector การเงินก็ถือเป็น partner ของ sector อุตสาหกรรมเพราะว่าเป็นคนที่ให้วงเงินหรืออำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือภาคมองในมุมภาคอุตสาหกรรมนะเราก็อยากให้มีมุมมองในเชิงร่วมทุกข์ร่วมสุขคือถ้าเกิดในช่วงที่ภาคอุตสาหกรรมประสบปัญหาจากสินค้าทุ่มตลาดราคาถูกจากต่างประเทศหรือข้อจำกัดเรื่อง demand เนี่ยอาจจะมีบางช่วงที่ผลประกอบการอาจจะดูไม่สวยงามไม่ดีนักแต่ก็อยากให้ sector ภาคการเงินเนี่ย พูดตรงๆเลยก็คือไว้วางใจเราเราพร้อมที่จะร่วมร่วมทุกข์ด้วยกันนะฮะก็คืออาจจะยอมรับความเสี่ยงหรือมีความยืดหยุ่นบ้างเหมือนที่แบงก์ภาครัฐกำลังทำอยู่เพราะถ้าเกิดเราอยู่ไม่ได้เนี่ยผมมองว่าไม่ใช่มองแค่ในเชิงผลประกอบการของภาคอุตสาหกรรมนะหมายถึงแรงงานที่อุตสาหกรรมเลี้ยงดูเป็นล้านล้านหลายล้านคนเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดเขาอยู่ไม่ได้ไม่มีกำลังซื้อไงๆเศรษฐกิจภาพรวมมันก็จะไม่ดีแล้วก็กระทบถึงภาคสถาบันการเงินต่อไปแต่อาจจะในเชิงผลประกอบการอาจจะไม่เกี่ยวกันโดยตรงแต่เราหวังว่า sector การเงินน่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราครับเหมือนที่ผ่านมา
ค่ะ คุณนาวาขอถามเจาะลึกไปนิดนึงคือตอนนี้ในในโลกสังคมออนไลน์เนี่ยก็อาจจะมีพูดหลายประเด็นนะคะบ้างก็บอกว่าอ่ามาจากเรื่องของสภาพคล่องนะคะซึ่งก็แน่นอนเกี่ยวกับสถาบันการเงินเกี่ยวกับนโยบายของแบงก์ชาตินะคะสองก็คือพูดเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าจีนที่เข้ามาทุ่มตลาดแล้วก็ราคาถูกนะคะสามก็พูดถึงเศรษฐกิจจริงๆแล้วเนี่ยในมิติของคนทำงานจริงในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยน้ำหนักส่วนไหนมีมากน้อยกว่ากันอย่างไรถ้าเรามองว่ารัฐบาลจำเป็นต้องเข้ามายื่นมือช่วยเหลืออะไรเร่งด่วนที่สุดคะ
อ่า อืม
ครับจริงๆคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีแต่เป็นคำตอบที่ยากมากครับเพราะว่าในสภาอุตสาหกรรมเนี่ยเรามี
อืม
สี่สิบหก กลุ่มอุตสาหกรรม
อืมอืม
ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะผลิตสินค้าต่างประเภทกันและสินค้าแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีการแข่งขันที่ต่างกันไปนะฮะถ้าเกิดผมผมมองนะในภาพรวมเนี่ยจากการสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นเนี่ยสินค้าทุ่มตลาดจากต่างประเทศเนี่ยก็อยู่ในปัจจัยต้นๆที่สมาชิก
อืม
อืม
สภาอุตสาหกรรมตอบมาในแบบสอบถามมันผมผมเปรียบเทียบอย่างนี้ถ้าเกิดดร.วิทย์หรือคุณเฟิร์นติดตามข่าวดู
อืม
อเมริกายุโรปเนี่ยคือประเทศที่เน้นการค้าเสรีมาก
อืมอืมอืม
แต่เขาใช้เครื่องมือป้องกันอุตสาหกรรมในประเทศครบถ้วนเขาใช้ทั้งมาตรการตอบโต้การทุ่มตลาด
อ่า อ่า
มาตรการตอบโต้การอุดหนุนมาตรการตอบโต้การหลบเลี่ยงมาตรการปกป้องการนำเข้าที่เพิ่มขึ้นและล่าสุดขึ้นภาษีดื้อๆเลย tariff
อืมอืมอืม
เปรียบเสมือนประเทศเราเนี่ยเขามีทั้งรั้วสูงกำแพงหนาประตูเหล็กเสื้อเกราะ
อืม
สูงให้กับอุตสาหกรรมในประเทศแต่ประเทศไทยเราเนี่ยอาจจะมีการใช้เครื่องมือพวกนี้น้อยมากนะทุกวันนี้อาจจะมีแค่ใส่กระจับการถูกชกใต้เข็มขัดเท่านั้นซึ่ง
อืมอืม
อืม
อยากจะให้ภาครัฐให้ความสำคัญในเรื่องนี้แล้วก็ปัจจัยที่สองรองลงมาก็คือ ความสามารถในการแข่งขันด้านต้นทุนการผลิตของเราเนี่ยยังค่อนข้างสูงเข้าใจครับประเทศไทยที่ผ่านมาเนี่ยเราให้ความสำคัญเรื่องเสถียรภาพด้านพลังงานแต่ว่าด้านพลังงานนอกจากมีเสถียรภาพแล้วเนี่ยควรจะมีต้นทุนที่แข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้ด้วยเพราะฉะนั้นผมมองว่าปัจจัยระยะสั้นที่เราควรจะเน้นทุ่มเทคือการป้องกันสินค้าราคาถูกเนี่ยเข้ามาแย่งตลาดอุตสาหกรรมไทยแล้วประเด็นที่สองคือต้นทุนการผลิตที่สูงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานโลจิสติกวัตถุดิบหรือการเข้าถึงเงินทุนดอกเบี้ยเนี่ยก็ควรจะช่วยนี่คือระยะสั้นแต่ส่วนที่เหลืออีกสี่ตัวที่เห็นในหน้าสไลด์เนี่ยในเชิงโครงสร้างกรรมเทคโนโลยีนวัตกรรมผลิตภาพแรงงานและกฎหมายที่ล้าสมัยเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขซึ่งรัฐบาลปัจจุบันก็ให้ความสนใจอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม
อืมน่าจะครบถ้วนนะ
ค่ะ
นะวันนี้ขอบคุณคุณนาวามากนะครับขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับดรวิทย์ขอบคุณครับคุณเฟิร์นครับสวัสดีครับ
คุณนาวาจันทนสุรคนนะคะรองประธานสอทชัดเจนทีเดียวนะคะว่าจริงๆมีหลายปัจจัยแหละค่ะที่ส่งผลต่อเรื่องของความเชื่อมั่นอุตสาหกรรมที่ไม่ใช่ต่ำสุดในรอบห้าเดือนแต่ว่าในรอบเจ็ดเดือนเลยนะคะแล้วก็ที่น่าสนใจคือสองปัจจัยหลักนะคะที่ชัดเจนที่สุดหนึ่งก็คือการทุ่มตลาดของสินค้าจีนราคาถูกนะคะที่ทำให้หลายอุตสาหกรรมเนี่ยมองว่าไปต่อไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยตอนนี้ที่คุณนาวาบอกเนาะเราแค่มีกระจับกันการชกใต้เข็มขัดแต่ไม่มีรั้วไม่มีกำแพงไม่มีประตูเหล็กเหมือนกับอเมริกาหรือยุโรปทำให้จีนเนี่ยพุ่งสินค้าเข้ามาเต็มที่เลยก็กระทบกับภาคการผลิตอย่างเลี่ยงไม่ได้นะคะสองก็คือเรื่องต้นการต้นทุนการผลิตที่สูงก็คือเรื่องของพลังงานที่เป็นปัจจัยกดดันสำคัญนะคะทำให้ห้าเดือนแรกเนี่ยเฉลี่ยปิดโรงงานหนึ่งร้อยสิบสามโรงงานแต่แต่ก่อนแค่ประมาณห้าสิบโรงงานเท่านั้นเองขึ้นมาสองเท่ากว่าเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องส่งเสียงดังๆนะคะไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะว่าถ้าผู้ประกอบการอยู่ไม่ได้ก็จะกระทบกับเศรษฐกิจการจ้างงานการบริโภคแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยก็จะส่งผลต่อโครงสร้างให้เราเนี่ย
อืม อืมอืม
ต้องบอกว่าก้าวถอยหลังไปอีกก็ไม่ผิดนักเนาะพี่วิทย์เนาะ
อืม นะก็ต้องเร่งด่วนนะครับว่าจะมีวิธีอะไรถ้าเกิดว่าภาครัฐมงุมงาหราช้าอยู่ก็ต้องเป็นคนไทยกันเองนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าจะเลือกซื้อก็ต้องคิดว่าแล้วเราจะช่วยอุตสาหกรรมบ้านเราเอง
อืม
อย่างไรเพราะต้องยอมรับว่าถ้าไม่มีดีมานด์ถึงแม้ว่าจะไม่มีกฎหมายคุ้มครองแต่ท้ายที่สุดก็ไม่สามารถที่จะเดินหน้าก็สามารถดูแลอุตสาหกรรมเรากันเองได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อืมค่ะเป็นกำลังใจกับทุกคนเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กด
นะ
subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ